สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านครับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นั่นในชุดรอบเช้าของเราแล้วก็วนมาพบกับพี่สมาชิกอีกเช่นเคยนะครับอ่าช็อตเด็ดพระเครื่องในพี่ท่านในชุดเช้านี้นะครับก็เป็นพระนะครับต้องใช้ว่าราคาเบาๆแบบเขย่าใจกันในชุดยามเช้านะครับก็มีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผมขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่พี่โทรหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับมาในชุดเช้านี้นะครับทางช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับมีอะไรบ้าง เริ่มต้นรายการแรก อ่า รายการแรกนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อดีกว่านะครับจัดเหรียญหล่อให้พี่สมาชิกเลยพี่นะครับนี่เหรียญหล่อดูง่ายนะครับ เป็นการหล่อโบราณ ไม่ใช่พระถอดแน่นอน นี่คือพระหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อจันทร์ นะครับพระจันทร์บางบอนครับพี่นะพระหล่อโบราณ ช่อเดิมยังอยู่เลยพี่นะพระหล่อโบราณจริงๆ พระจันทร์บางบอนหล่อสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับตรงนี้พระเดิมนะ ต้องยอมผิวหิ้งพี่อยากย่ายยังขึ้นห่วงเลยเห็นไหมมีรอยแทงตกแต่งตรงห่วงด้วย ราคาเบาๆครับพี่เขย่าใจเช้าเช้านะ สามร้อย เนี่ย อันนี้เป็นพระสันเนี่ยพี่นะครับอ่าพระสันชัยนาทเนี่ย นะครับพระสันสององค์เลยนะครับนี่สององค์พิมพ์เดียวกันนะครับพระแท้นะครับไม่ใช่พระของเล่นนะครับพระแท้ทั้งคู่เนี่ย เนี่ยได้ได้มาสององค์เนี่ยครับได้มาสององค์ในรอบเช้าของเรา เอางี้แล้วกันพี่นะครับผมไม่ต้องออกจากซองกันนะผมให้ทั้งสองเนี่ยให้ไปทั้งสององค์เนี่ยเอาคู่นี้ไปสามร้อย พระสันชัยนาทพี่พระแท้ นะครับพระสันแท้ๆนะพี่นะอ่าออกสองโซนนะครับก็จะมีออกโซนแบบว่าโซนเทาๆกับโซนน้ำตาลนะครับผมได้มาสององค์เลยพี่ในรอบเช้าผมแบ่งให้เลยนะครับไม่ต้องไปแยกนะครับผมไม่แยกผมให้ไปเลยพี่นะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับนี่ให้ไปคู่เลยนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเลยเตารีดนะ นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่พี่นะคล้ายๆตัวต่อเต่าอ่ะ เนี่ยปกติเนี่ยผมเคยอ่าสอบถามเจ้าของมานะครับเขาบอกที่บอกทางมาอย่างเรียบร้อยเลยนะนี่ครับผมลืมตอบต่อหน้าหลวงปู่ทวดเลยลืมจริง นี่ครับมีที่มีทางเรียบร้อยเลยพี่ นี่ครับแล้วพระแบบเขาเรียกพระแท้ดูง่าย เนี่ย ปู่ทวด นะครับปู่ทวดเอาห้าร้อยบาทนะครับปู่ทวดนะพี่นะ จัดไปในราคาเบาครับพี่นี่ต่อด้วยเนื้อว่านนะครับอันนี้เป็นปี เขาเรียกอะไรปีศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าพินัยกรรมครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านศูนย์ห้าพินัยกรรม นะครับเห็นไหมได้เดิมแน่นอนนะครับพินัยกรรมอ่ะนะครับอ่าเป็นไงล่ะพี่พินัยกรรมได้เดิมเดิมเลยนะครับพินัยกรรมผมเอา สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดพินัยกรรม สามร้อยบาท นะครับ พินัยกรรมนี่ครับพี่นะครับเหรียญพระพุทธนะครับผมลืมชื่อเป็นของเพชรบุรี อันนี้ก็ดูง่ายเนี่ย นะครับเหรียญพระพุทธ เพชรบุรี นะครับหลังยันชัดเจนนะครับพระเหรียญแบบนี้นะครับไม่ต้องไปกลัวถอดนะครับแทบจะไม่เจอเลย นะครับเป็นพระที่ต้องใช้ว่าพระพื้นที่หรือเปล่าผมเอาสามร้อยบาทนะครับนี่สั้นๆพี่นะผมรัวให้เลย นะครับอ่าผมรัวให้แบบรัวยิบเลยนะครับอ่ารัวยิบเลยนะครับแบ่งให้นะครับแล้วก็สังกระจายอันนี้วัดขวางดูง่ายครับพี่หล่อโบราณนะพี่นะเห็นไหมเม็ดหินดินทรายนะพี่นะเม็ดกรวด เกาะติดองค์พระอย่างชัดเจนนะครับสังกระจายวัดขวาง นะครับหล่อโบราณกับพี่รอยช่อก็เดิมๆสามร้อยบาทนะครับเม็ดหินดินทรายเม็ดกรวดกับพี่นะครับหนีไม่ออกนะครับพี่จ๋าหนีไม่ออกนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นวัดพระสิงห์ นะครับพระรอดวัดพระสิงห์ครับพี่นะครับนี่ก็ดูง่ายนะครับไหมเนี่ยดูเนื้อชัดเจน นะพระรอดเนี่ยแกจะกรอบเดิมๆมาเลยพี่ไม่ชัดเจนตรงไหนอ่ะ สามร้อยบาท นะครับวัดพระสิงห์ แบ่งเลยนะครับวัดพระสิงห์ก็ไปสามร้อย สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นสมเด็จ เนี่ยบ้านนี้เขาเก็บสมเด็จสวยมากนะพี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหไงดูเนี่ยดูเนื้อเนี่ยเป็นไงเนี่ยเนื้อชัดเจนนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อชัดเจนเป็นไงเนี่ยธรรมชาติ ดูมวลสารเนี่ย เห็นไหมดูมวลสารได้ นะครับของแบบนี้นะพี่ดาวเขาเรียกว่าของมันดูกันได้นะครับได้เดิมจริง นะครับด้านหลังอันนี้เป็นคราบนะอันนี้เป็นคราบของเขาด้วยอัตโนมัติอยู่แล้ว เอ่อแบบนี้ นะครับแบบนี้ผมเอา เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนติดซองไว้ไอ้เรื่องเศษอ่ะพี่นะครับอ่าเศษห้าสิบบาทอะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดนะผมเขียนไว้เป็นราคาเฉยนะครับผมเขียนไว้เป็นราคาเฉยพี่เพราะว่าพระสมเด็จเราเยอะนะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมลดราคาปัดเศษให้นะครับราคาไม่ถึงอยู่แล้วอันนี้บอกไว้เป็นสัญลักษณ์เฉยแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อย นะครับคอน้ำเต้าเนื้อเขาสวยจริงว่ะพี่นะครับอ่าจริงๆนะคอน้ำเต้านะเนื้อเขาก็สวยนะครับเนื้อสวยเป็นธรรมชาตินะครับดูเลยดูตัวยันเนี่ย เห็นไหมดูตัวยันเนี่ยเนื้อเขาสวยเนื้อเขาเป็นธรรมชาตินะครับคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยครับพี่ สามร้อยบาทนะครับพ่อน้อย พ่อน้อยสามร้อย พ่อน้อยสามร้อยแล้วก็เตารีดนะครับอันนี้เป็นเป็นของสองสี่นะครับเป็นเตารีดนะพี่นะนะครับเตารีดคือเป็นรมดำเดิมอ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกเขาจะเป็นอ่าเส้นแตก วิ่งผ่าตรงกลางไปเลย เห็นไหมบล็อกนี้นะพี่นะเขาจะมีเส้นแตกนะครับและด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้ครับพี่ เห็นไหมดูฟอนต์ตัวหนังสือ นี่ครับชัดเจนนะครับเอา สามร้อยบาทนะครับปีสองสี่ นะครับเตารีดหลังหนังสือ แล้วก็นี่ครับพี่พระร่วง เขาเรียกว่าอะไรพระร่วงกู่ทางพระ นะครับพระร่วงกู่ทางพระอันนี้ทางเดิมแน่นอนครับพี่นะครับกู่ทางพระนี่ดูง่ายเนี่ยพระร่วงเป็นพิมพ์พระร่วงครับพี่ดูหน้าดูตาไหมติดหน้าติดตาด้วยนะ อ่าที่เรียกว่ากู่ทางพระ พระโคตรเดิมเลยเอาสามร้อย แทบจะให้ราคาเดียวเลยเออผมนี่แทบจะให้ราคาเดียวเลยนะเพราะว่าในในรอบเช้านะเราเข้าใจกันพี่นะเราแบ่งปันกันนะครับอ่าเราแบ่งปันกันนี่พระคงกู่เก่าพี่ดูคาบกู่เนี่ย เขาเรียกว่าดูคาบอ่าคาบดำแล้วกันเนาะเออเป็นคราบราดำๆในวิญญาณที่ขึ้นในเนื้อพระนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับซึ่งพระคงเขาจะเป็นโซนเนื้อแบบนี้อยู่แล้วพี่ด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือบางองค์อ่ะหลังจะเป็นรอยหยิบนะอันนี้เป็นหลังรอยกดเนี่ย เห็นไหมหลังจะเป็นรอยกด บางองค์หลังรอยหยิบนะครับองค์นี้ก็สามร้อยพระคง พระคงสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็พระชัยครับพี่นะองค์นี้เป็นพระชัยเนื้อตะกั่วนะครับออกโซนหลวงพ่อเนียมนะ พระชัยเนื้อตะกั่วออกโซนหลวงพ่อเนียมนะดูเนื้อได้เลยพี่ เห็นไหมพระชัยเนื้อตะกั่วเก่าออกพ่อเนียมวัดน้อยอ่ะ เก่าจริงพี่นี่พระแท้ดูง่ายนะพระชัยนะเอาสามร้อยบาทนะครับ
นึกว่าจะซื้อพระ
มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับ นี่ครับพี่วัดหนัง นี่กับตะกั่วดูง่ายเนี่ย เดี๋ยวผมค้างให้ดูนี่พี่ครึ่งซีกวัดหนังเลย วัดหนังไม่ใช่วัดไหนนะครับนี่วัดหนังครับพี่นะครับครึ่งซีก สามร้อยบาทนะครับนี่ผมรัวให้เลยนะครับแล้วก็เปิดโลกไหนดูเลย ดูเนื้อพระเนี่ย กำแพงเพชรจริงหรือเปล่าพี่ก็น่าจะมองออก เห็นไหมกำแพงเพชรจริงหรือเปล่าพี่ก็น่าจะมองออกรอยหยิบรอยกดความแกร่งความแห้งเนื้อ เห็นไหมพี่ก็น่าจะมองออกนะครับไม่ใช่แค่ผมมองออกพี่ก็มองออกนะครับดูง่ายดี สามร้อยบาทนะครับนี่เปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชร นะครับแล้วก็ลิง นี่ความหิ่งความแห้งอะพี่นะครับแล้วเป็นไม้รักอะนะเราเป็นไม้รักที่แบบว่าใช้คำว่าจัดจ้านและดูง่ายอะ เนี่ย เห็นไหมไม้รักครับพี่เบาว่องเนี่ยอ่าเบาว่องนะพี่นะการแกะแบบศิลปะเขาจะมีแบบเชิงช่างมีแบบชาวบ้าน จับเข่าหลวงพ่อสุนวัดสารากุล ห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยไม้รักเนี่ยพี่ไม่ใช่ไม้ต้นตรงต้นตาลต้นอะไรนะนี่ไม้รักนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับมันพอจะแบ่งได้แล้วก็แบ่งกันไปพี่เนี่ยอ่าไหนที่พอจะแบ่งกันได้นะครับ นี่อกคุดเนี่ย นะครับยังไงก็บางขุนพรหมครับพี่เนี่ยครับอกคุด แล้วของท่านเขาก็สวยจริงนะโอ้โหคมกริบ เนี่ย ของท่านเขาก็สวยจริงนะครับไม่ต้องอิงนิยาย อกครุฑ อกครุฑเอาสามร้อยเจ็ดสิบบาท สามเจ็ดศูนย์พร้อมตลับงามๆหนึ่งใบ สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาซองก่อนนะเอาซองใส่แล้วเขียนราคาติดไว้เลยพิมพ์อกคุดนะครับอ่าพิมพ์อกคุดเดี๋ยวผมปัดเศษให้นะครับอันนี้เป็นแค่แบบว่าแค่ราคาตัวอย่างเฉยๆนะครับเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับบอกผมแล้วกันนะครับผมก็จัดให้ตามนี้ ไปกันต่อนะครับสำหรับอ่าองค์ต่อไปนะครับวัดกลางคลองข่อย นะครับนี่วัดกลางนี่ก็ดูง่ายเนี่ย นะครับวัดกลางเนี่ยวัดกลางเอาสามร้อยบาทนะครับวัดกลางคลองข่อยพี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่ด้วยนะ นะพิมพ์ใหญ่วัดกลางคลองข่อย พิมพ์ใหญ่วัดกลางก็เป็นพระที่เอ่อทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับไม่ได้รับซับซ้อนนะเนี่ยดูคาบได้เลยเนี่ย สามร้อยบาทนะวัดกลางวัดกลางแล้วก็หลวงพ่อเงิน จริงๆหลวงพ่อเงินตรงนี้พี่หล่อช่อแน่นอนนะครับการหล่อโบราณพี่มีหล่อเต็มและไม่เต็มนะครับองค์นี้ครับพี่ฐานไม่เต็มเห็นไหมฐานยุบเว้าลงไปเห็นไหมแล้วเจ้าของเขาไปลงรักปิดทองไว้ ถ้าพระไม่เด็ดพระไม่ดีจริงครับพี่ไม่ลงรักปิดทองแน่นอนใช่นะพระไม่เด็ดจริงไม่ดีจริงนะครับไม่ลงรักปิดทองแน่นอนเนื้อด้านในลองสังเกตดูเหลืองอมเขียว เป็นเนื้อออกเขียวๆหน่อยๆเห็นไหมเนี่ยออกอย่างเงี้ยพี่จะเห็นเลยไหมออกเขียวหน่อยๆเห็นไหม คือเนื้อด้านในหลวงพ่อเงินจะเป็นเนื้อแบบนี้จริงๆนะครับเป็นเนื้ออมเขียวแบบไม่มีอะไรผสมอ่ะนะครับเดิมๆและหน้าตาไม่มีผิดพิมพ์นะดูหน้านิยมนะครับเนี่ยจีวรเป็นเส้น สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็นี่องค์นึง อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับพี่ลองไปหาดูได้นะครับไม่มี ยังไงก็ไม่มีครับพี่หาได้ยากมาก หรือที่ผิดนี่ที่ถูกพิมพ์แบบนี้นะ หายากยากนะครับส่วนมากก็จะเป็นไม้แกะนะครับหลวงพ่อเงินนะ เป็นไม้แกะเป็นเนื้อผงคุกลัก <coughs> เป็นเนื้อดิน เนื้อผงไม่ค่อยมีไรที่ถูกพิมพ์ถูกฟอร์มแบบนั้นนะไม่เจอเลยพี่ เนี่ย เอาห้าร้อยบาทนะหลวงพ่อเงิน นะพ่อเงินเอาห้าร้อยบาทนะครับพ่อเงินแล้วก็พ่อเดิมดิพี่แบบอ่าตามด้วยหลวงพ่อเดิมนะนะครับพี่ดูเนื้อเขาเนี่ย แนวของเราไปได้มาแบบเขาเรียกว่าได้มาแบบเดิมๆเลยนะแนวนี่คือหลวงพ่อเดิมครับพี่ดอกจันตรงนะครับพี่ดูดอกจันเห็นไหมไม่ใช่ดอกจันโค้งไม่ใช่บล็อกดอกจันแตกนะนี่คือดอกจันตรงนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมครับพี่ เอาเอาแบบราคาแบบดูเขาเรียมเก็บเนี่ย เอาห้าร้อยนะพ่อเดิมผูไม่ได้เอาแรงนะคือเป็นราคาจริงๆราคารอบเช้าจริงๆนะเป็นราคาแบบเราราคาจับต้องได้นะครับไม่เวอร์วังอลังการนะครับราคาจับต้องได้แล้วก็องค์นี้ องค์นี้จริงๆก็สวยนะอุปคุตครับพี่เป็นพิมพ์หน้าคนเห็นไหมเนื้อสำริดถ้าเนื้ออื่นนะครับเนื้ออื่นเป็นเนื้อผมไม่มั่นใจว่าทองเหลืองนี่เป็นยุคหลังหรือเปล่านะครับแต่ส่วนมากโดยส่วนตัวนะนับส่วนมากเป็นสำริด ถ้าเป็นอุปคุตนะพี่จะเอาแบบเก่าถึงยุคนะยังไงก็สำริดครับพี่และเป็นการปั้นทีละองค์ครับพี่นะครับนั้นแนวทางในการปั้นแต่ละองค์เขาไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการตวัดนู่นตวัดนี่ถือดอกบัวถือหม้อถือนั่งสมาธิคือจะเป็นรูปหอยรูปกีบบัวรูปโอ้โหพี่หลากหลายพิมพ์มากนะครับถ้าว่ากันว่าเพื่อพี่โอ้โหยี่สิบสามสิบพิมพ์ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมือนใครนะพี่แล้วไม่มีใครเหมือนนะ อันนี้เอาห้าร้อยอุปคุตนะครับโหดูง่าย นะครับดูง่ายไร้ข้อกังขานะครับแล้วก็องค์ต่อไปองค์นี้จะเป็นตะกรุดครับพี่โอ้โหพี่ดูแล้วกันนะรักเขาย่นเขาแห้งจนล้าวจนลั่นจนเป็นเปลือกไม้แล้ว อ่าเนี่ยดูดิ เห็นไหมตะกรุดใบลานบางปืนครับพี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ห้าร้อยบาทนะครับใบลานบางปืนเอาไปแขวนเอาไปใช้เอาไปได้พุทธคุณแน่นอนนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นเจดีเล็กครับพี่ เจดีเล็ก โอ้โห ดูดีดูวางขุนพรหมเนี่ย เจดีเล็กดูง่าย นี่เจดีเล็กครับพี่ เจดีเล็กเอาสามร้อยบาทนะครับเจดีเล็กแบ่งเลยนะใครไปก่อนได้ก่อนอ่ะแล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดง <coughs> อันนี้เป็นพ่อเจริญพี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดู เหรียญบ้านนี้เก็บมาดีนะนะครับเหรียญดูง่ายนะครับเหรียญแบบ นะพ่อเจริญนะครับเออพ่อแดงพ่อเจริญนี่เป็นปีหนึ่งหกเนี่ยเป็นเหรียญเดิมเลยพี่นะเสาห้าอายุแปดสิบเก้าปีเนี่ยพ่อเจริญ สวยจริง แม้เจาะเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยซ้อน นะครับรอยตัดเดิมเนี่ยร่องรอยตัวตัดก็เดิมเห็นไหม เนี่ย รอยตัวตัดเดิมๆเลยพี่เอาสามร้อย แล้วพ่อเจริญนะเออพ่อเจริญเอาสามร้อยบาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า อ่าบัวฟันปลานะครับอันนี้จะเป็นหัวหาดบัวฟันปลา รอยจานเดิมเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ก็พี่นะองค์นี้เป็นนางพญาครับพี่นะครับอือหือดูเนื้อเนี่ยอันนี้พระแท้นะแต่ก่อนหน่อย นะครับเนี่ยดูคาบได้เลยเนี่ย นางพระยาพิษณุโลก เอาห้าร้อยบาท นะครับคือใช้พุทธคุณได้เลยพี่นะครับไม่ต้องไปว้าวุ่นนะครับไม่ต้องไปว้าวุ่นนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์นิยมนะครับลายมุ้งเดิม นะครับเห็นไหมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมลายมุ้งเดิม เนี่ยพิมพ์นิยมจะขนาดประมาณนี้ครับพี่นะครับรอยช่อเดิม ลายมุ้งเดิม เนี่ยพระสวยเห็นไหมเนี่ยพระหล่อโบราณเนี่ยพี่เอาห้าร้อยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะแล้วเอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ชีราอินโดจีนนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ต้อ นะครับพิมพ์ต้อนี้ไม่มีโค้ดนะครับแต่เนื้อดูง่ายพี่นะผมชื่นชอบเนื้อเขา นะครับอ่าจริงๆนะเนื้อเขาดูง่าย นะครับเนื้อเขาดูง่าย เนี่ยสำหรับองค์นี้นะนะครับเอา เอาห้าร้อยบาทนะครับถึงจะไม่มีโค้ดแต่เนื้อดูง่ายพี่รอยตะไบเดิมไหมเบอร์ตะไบแบบกลางๆเห็นไหมรอยตะไบเดิม เอา เอาห้าร้อยบาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เป็นของหลวงพ่อเงินครับพี่นี่ก็ดูง่ายนะ หลวงพ่อเงินนะครับเห็นรอยขอบที่เขาเรียกจับขอบไว้ไหม เนี่ยครับเขาเรียกจับขอบโบราณไว้ก่อนนะ หลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอม ปีสองพันห้าร้อย เนี่ยเอา เอาห้าร้อยนะพ่อเงินวัดดอนเยหอมนี่พระดูง่ายดีแล้วก็องค์นี้พี่นะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมคาบแบบดูเนี่ยคาบเดิมมากนะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมด้วยดูอกเดียดูช่วงอกช่วงมือช่วงพิมพ์เห็นไหม เป็นพิมพ์ใหญ่นะบางขุนพรหมเนื้อแบบปึ๊กมากวิคาบไขเดิมแล้วธรรมชาติด้านหลังดูเลย เป็นไงดูคาบ เออเป็นไงพี่นะพี่ดูคาบนะครับเอา เอาห้าร้อยพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม เห็นไหมนี่พิมพ์ใหญ่นะบางขุนพรหมเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญอ่านี่จะเป็นเหรียญของหลวงอุปชาวัดบ้านทวนครับพี่แนวขอบกระบอกนะครับชัดเจนและธรรมชาติ นะอุปชาวัดบ้านทวนเนี่ยพี่สาขึ้นเลยนะ ดูสาดูค่าเผื่อนะครับอุปชาวัดบ้านทวนเอา ห้าร้อยบาทนะอุปชาวัดบ้านทวน จอบครับพี่นะครับองค์นี้เป็นจอบห้วยเขนนะครับหรือจะเป็นหอจันแจ๊ นะหน้าตาแบบนี้จอบห้วยเขนหรือจานแจ๊นะครับแต่จอบไม่ใช่จอบพระเก๊นะครับอันนี้พระแท้นะ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นห้วยเขนหรือเป็นหอจันแจ๊แต่น่าจะเป็นหอจันแจ๊หรือว่าหน้าตาแบบเนี้ย สามร้อยไป นะครับที่ไหนก็ได้พี่นะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพี่หนองหลวงอันนี้ดูง่ายนะครับนี่ดูง่ายพี่ความกระชับของพิมพ์นะร่องรอยการหล่อธรรมชาตินะพี่นะร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบ นี่หนองหลวงเนี่ย อันนี้เพิ่งได้มาพี่ในในช่วงเช้าดูเลยรอยตกแต่งและแทงตะไบไหมคราบเหือคราบไขพระไม่ได้ล้างเลยพระได้เดิมธรรมชาติพี่เห็นไหมรอยตะไบเดิม อ่าร่องรอยตะไบเดิมเอาเก้าร้อยบาทนะครับอ่าสมเด็จครับพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่ นะครับฐานคู่บางขุนพรหมครับพี่ อันนี้น่าจะเป็นกลุ่บางขุนพรหมไม่ใช่เจดีย์เล็กนะกลุ่บางขุนพรหมเลย พิมพ์ฟอร์มเขาจะแบบคนละคนละแบบกันนะครับเนื้อเขาจะออกโซนแบบจัดกว่าเห็นไหม ด้านหลัง ดูคราบดิ เอาเก้าร้อยบาท นะครับเนี่ยบางขุนพรหมครับพี่ดูง่ายมากเลย เก้าร้อยบาทนะครับ <coughs> ชิราชใบเสมานะชินราชใบเสมาองค์นี้พี่ เห็นไหมชินราชใบเสมานะ เนี่ยหลังลายผ้าเดิม นะชินราชใบเสมาหลังลายผ้าเดิม เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาทในวัดเกตวัดเกตวันนี้เจ็ดชั้นนิยมของพี่ค่าแป้งในพี่ค่าแป้งเดิมพี่ดูฐานพระองค์พระอกพระนะครับพิมพ์ทรงความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วดูด้านหลัง เห็นไหมดูเนื้อเนื้อมีความใสแก่งเก่าหนึกและนุ่ม เนี่ยเห็นเนื้อพระไหม ใสแกร่งเก่าหนึกและนุ่มเจ็ดชั้นนี่พี่เจ็ดชั้นเอา สามร้อยบาทนะครับ ราคาแบ่งนะครับแล้วก็นี่ครับพี่นะพ่อเฮงเฮงเขาดิน อยู่ในสีผึ้ง นะครับดูข้าวสีผึ้งยังติดอยู่เลยพี่เห็นไหมตามซอกหางซอกแขนซอกด้านในนะครับยังเศษสีผึ้งดำๆยังติดเลยพี่อยู่ในสีผึ้งครับ แนวอยู่ในสีผึ้งเนี่ยรอยรอยตะการสีผึ้งเนี่ยเอาเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทรายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับมีร่องรอยการปิดทองไว้ นะครับมีร่องรอยการปิดทองไว้ครับพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะ เจดีย์วัดระฆังครับพี่ นะครับเนื้อใสเนี่ยดูเลยไหมนี่นี่คือโซนเนื้อวัดระฆัง นะครับหนียังไงก็หนีไม่ออกนี่คือโซนเนื้อของวัดระฆังครับพี่ โอ้โหสวยเกินคำบรรยายอ่ะ เอาเก้าร้อยบาทนะครับ เจดีย์วัดระฆัง เก้าร้อยบาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ